ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะทูตโลกมุสลิม OIC แปด ประเทศ เตรียมเยือนแหล่งท่องเที่ยวรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม ศูนย์กลางการเรียนรู้อัลกุรอานจังหวัดนราธิวาส หนึ่งในสถานที่ที่สำคัญของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน เป็นหนึ่งในสถานที่ที่คณะผู้แทนจากประเทศสมาชิก องค์การความร่วมมืออิสลาม แปด ประเทศ เตรียมลงพื้นที่ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายนนี้ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศได้จับมือกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความต้องการที่จะให้คณะผู้แทนจากประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมืออิสลาม หรือ OIC ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของรัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของทุกศาสนิกในพื้นที่ ซึ่งการเดินทางเยือนพื้นที่ชายแดนใต้ของคณะ OIC อยู่ภายใต้กิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อต้องการที่จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมาก สำหรับการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรม ศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานนั้น มูลนิธิพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และมีคัมภีร์อัลกุรอานได้ยินยอมให้กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมใช้ที่ดินซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์และสิทธิของครอบครัวของมูลนิธิเพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานรวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีคัมภีร์อัลกุรอานโบราณที่คัดด้วยลายมือเก็บรวบรวมและรักษาดูแลไว้ประมาณ เจ็ดสิบ เล่มมาจากประเทศมาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย ตุรกี สเปน และเยเมน เป็นต้น ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี โดยลักษณะการเขียนจะใช้น้ำหมึกสีดำเป็นภาษาอาหรับโบราณ ปกส่วนใหญ่หุ้มด้วยหนังสัตว์ บางหน้าตกแต่งลวดลายโดยใช้สีประดับกรอบด้วยทองคำเปลว เขียนด้วยศิลปะลายมาลายู นูซันตารา จีนและอาหรับมาผสมผสานกัน จึงได้เล็งเห็นว่าคุณค่าความสัมพันธ์ของคัมภีร์เหล่านี้ ซึ่งถือเป็นมรดกอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมอิสลาม จึงเกิดแนวคิดในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานขึ้นมา โดยพิพิธภัณฑ์จะประกอบด้วยห้องจัดแสดง ได้แก่ห้องวิถีชีวิตมุสลิม และห้องจัดแสดงนิทรรศการหลักสี่หัวข้อประกอบด้วย หนึ่ง เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ สอง หลักมุสลิม สาม วิถีชีวิต สี่ ถิ่นมุสลิม และห้องจัดแสดงคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งมีการจัดแสดงคัมภีร์อัลกุรอานโบราณ และวัตถุที่เกี่ยวข้อง จึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สมควรแก่การส่งเสริม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน รัฐบาลไทยได้มีการสนับสนุนงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีพื้นที่ เจ็ดไร่ ยี่สิบห้า ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านศาลาลูกไก่ หมู่ที่ หก ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช